ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณ
ครับ
กรมของพัฒนาชุมชนนะคะ ที่ได้สนับสนุนในการขุดแปลงโคกหนองนา คือเราเข้าร่วมโครงการตรงนี้ก็ตอนแรกก็นึกเสียดายที่ แต่พอเราได้ทำเสร็จ จากพื้นที่ว่างเปล่าก็จะมีทั้งไม้ผลไม้ยืนต้น แล้วก็ได้ทำกระท่อมเอาไว้อยู่เอาไว้เป็นที่พัก
ได้กินปลาด้วย
ใช่ได้กินปลาได้ลงปลา
มีน้ำอุดมสมบูรณ์สำหรับการใช้ชีวิตของพวกเรา
ได้ได้น้ำมาใช้ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ
เป็นการดำเนิน
ก็รู้สึกว่ารู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้ขุดแปลงโคกหนองนาแปลงนี้ค่ะ
จะเดินรอยตาม
ขอบคุณค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเราคือเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าคนไม่คิดใหญ่ไฟสูงอยู่ได้ตลอดชั่วลูกชั่วหลานครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้หนูจะพาทุกคนมาเดินชมโคกหนองนาของหนูนะคะงั้นตามพวกเรามาเลยค่ะ
ศาสตร์นำ ศาสตร์เป็นคนนำด้วย ต้นสักไปแล้ว ที่ปลูกที่เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็คือต้น พะยุงแล้วก็ต้นยางนาอยู่ข้างหลังกระท่อมทางนู้น
กี่ไร่คะพื้นที่กี่ไร่ที่ทำโคกหนองนา
อันนี้ก็พา ในพื้นที่ทั้งหมดทั้งสิ้นโคกหนองนานี่ก็คือแบบสามไร่
สามไร่ได้สระกี่ลูก
แต่พื้นที่ทั้งหมด
ค่ะ
ของเรามันมีเจ็ดไร่สระทั้งหมด แบ่งเป็นสองลูก ในบ่อนี่ก็ยังมีเยอะเดี๋ยวผมมีปลาบึกอยู่แต่ว่าเลี้ยงไว้ไม่เยอะเลี้ยงห้าตัวแล้งไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการที่ทำโคกหนองนาเพราะว่าเราขุดความลึกลงไป หกเมตรน้ำก็ยังคงมีเหลือใช้ถ้าใช้ปกติธรรมดาปุ๊บคือใช้ในการเกษตรที่ว่าเราปลูกแค่พอเพียงคิดว่านั้นก็ เหลือเฟือพูดง่ายเหลือเฟือเหลือเฟือครับเหลือเฟือเลย นี่ขนาดใช้เต็มที่เลยตรงนู้นตรงนั้นตรงนู้นเดี๋ยวไปชม สวนพริก พยุงที่ปลูกมาครับ
ตั้งแต่เริ่มขุดมาเข้าสามปีแล้วค่ะ
ที่ตั้งแต่เริ่มต้นขุดมา หลังจากขุดมาก็ได้รับต้นกล้าจากทางหน่วยงานเสร็จแล้วเราก็มาดำเนินการตามที่เราเสนอไปยางนาต้นพระยุง ที่เหลือก็ ตัด ที่ผ่านมาแต่อันนี้เป็นรอบที่สองแล้วที่มันขึ้นมารอบแรกก็อาจจะเจออุปสรรคไปอยู่บ้างแต่ว่าก็พอได้กิน อันนี้ก็คือมาเยี่ยมเยือนก็โอเคครับมันผลผลิตเกิดขึ้น
อันนี้อะไรป๋า
อันนี้ก็เหมือนกัน ก็จะมีเอามากินบ้าง
อ๋อ
อันนี้เอาไว้ผ่านเอา
น้องอันนี้น้อง
เอามาลุงนึง
เอาเลยลูก
เยี่ยม
ชลาแล้วหมดแล้วอันนี้ก็รุ่นรุ่นใหม่
กับอะไรนะ ไอเมลอนปลูกไว้
เอาตัวกับ
ทีแรกนึกเสียดายที่แต่พอร่วมโครงการแล้วมันมีความสุขมากครอบครัวอบอุ่นได้สอนลูกแป๊บๆยังประทัน
ค่ะ เราปลูกหม่อนไว้ก่อนแต่ยังไม่ทันได้เลี้ยงไหมพอหม่อนเกิดปุ๊บเราก็จะเริ่มการเลี้ยงไหม ขยายเริ่มจากเริ่มขยายจะปลูกให้เต็มตรงนี้แหละค่ะหม่อน พอต่อไปก็จะเลี้ยง ไหมแล้วก็จะ
ให้ซิซ่าแหละเป็นคนดูแล
เราก็ ทอผ้าด้วยแต่ว่าทอข้าง
น้ำได้เลยซิซ่า
สำหรับวันนี้เรามาแปลงโคกหนองนาพัฒนาชุมชนของคุณสุภาพโคตาลุชัยนะคะ เชิญทุกท่านมาดื่มมาดิ้งมาปิ้งที่โคกหนองนาค่ะ
ดีกว่ากาแฟ จริงๆกับ
มาดริ๊งค์กันครับ
คุณครับขอบคุณพัฒนา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกรมพัฒนาชุมชนนะคะ
อะไรนะ โอ้
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้ หยิบยื่นก็เรียกว่าความดีส่งเสริมในการเกษตรพอเพียงสำหรับคนที่ไม่คิดอะไรให้มากๆเกินกว่าพลังตัวเองที่จะต้องมีขณะนี้ก็เรียกว่าถึงกินชั่วลูกชั่วหลานที่เรามีอยู่ณขณะนี้ ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
โครงการดีๆที่นำมาเสน
ะ
ะ
อ